จริงๆแล้วเนี่ยการตรวจร่างกายแบบ wellness เนี่ยตรวจได้ตั้งแต่หัวจดเท้าเลย
เหรอฮะ
นะครับเพราะว่าคือจริงๆคิดภาพว่าคุณหนุ่ยคิดภาพว่าการแพทย์เนี่ยพัฒนาไปไกลมาก
อืม
งั้นเวลาเราใช้เครื่องมือจะเป็นการตรวจเลือดก็ดีการตรวจปัสสาวะก็ดีการตรวจน้ำลายอยู่นี้ตรวจน้ำลายตรวจได้เยอะเลยนะ
ครับ ครับ โอ้
ครับการตรวจต่างๆก็ดีหรือเครื่องมือต่างๆก็ดีที่เราใช้ในการรักษาคนป่วยเนี่ย
ดีจัง อืม
พอเราใช้วิทยาศาสตร์แบบเนี้ยมาวัดคนดีๆเราก็จะเห็นภาพหลายอย่างมากเลย
ครับ อืม อืม
งั้นความ advance ของการแพทย์ก็ตามมาด้วยความ advance ของ wellness เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตรวจอะไรได้บ้างต้องบอกว่าตรวจอะไรไม่ได้ดีกว่าตรวจได้ทุกอย่าง
อืม อา อา
เท่าที่มนุษย์จะเก่งพอจะไปรู้เดี๋ยวนี้เราตรวจได้ถึง genetic แล้ว
อายีนเลย
นะครับ ใช่การตรวจพันธุกรรมทำไมคนนั้นกินกาแฟแล้วหลับทำไมคนนี้นอนไม่หลับตรวจพันธุกรรมได้หรือ genetic เดี๋ยวนี้ตรวจได้เยอะมาก
อืม อืม อา อา
การออกกำลังกายเป็นคนหัวเข่าขาดง่ายไหม
ครับ ครับ
เป็นคนเลือดหวานโดนยุงกัดง่ายไหมก็รู้นะ
อืม
พันธุกรรมเนี่ยก็คือการเอาข้อมูลมาเติมที่ผมบอกเมื่อกี้
อา
เราทำมา6อย่างดีมากแล้ว
อา
เราอยากมีโค้ชเราอยากมี
อืม
lifestyle medicine doctor
อืม
ก็คือหมอเนี่ยทางด้านนี้จะไม่มาบังคับคุณหนุ่ย
อืม
แต่จะมาเป็นเหมือนที่ปรึกษา
โอ้ดีเลย
เป็นเหมือนโค้ชสอนออกกำลังกายแต่ว่าสอนทุกเรื่อง
ครับ อืม
จากข้อมูลที่เราตรวจมาครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทาง wellness เวลาเราลงไปตรวจเนี่ยเราตรวจได้เกือบหมดเลยปัจจุบันวัดฮอร์โมนแต่ละตัวได้เลยแต่ละ item เลย
อืม
คุณหนุ่ยตอนนี้วัยทองหรือยัง
อืม
คุณผู้หญิงเนี่ยเขาวัดวัยทองจากประจำเดือน
อืม
ของเราไม่มีประจำเดือนเราวัดยังไงก็ต้องตรวจเลือด
อืม
นะถ้าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายน้อยกว่าเท่านี้เท่านี้ก็เรียกเข้าสู่วัยทอง
อืม ครับ
ก็ต้องมาให้คำปรึกษาแก้ไขตรวจได้จนถึงอายุชีวภาพ
อืม
นะครับหรือที่เรียกว่าเทโลเมียร์
อาเท
นะบัตรประชาชนพี่หนุ่ยเนี่ยเขาเรียก chronological age
อา อา
บัตรประชาชนปีพศอะไรก็อายุเท่านั้น
ครับ
นะเทโลเมียร์เนี่ยกับ epigenetics เนี่ยเขาเรียกว่าการตรวจ
ครับ
biological age ก็คืออายุชีวภาพ
ที่แท้จริง
คุณหนุ่ยอาจจะหนุ่มกว่าวัยก็ได้นะ
ว้าว
หรืออาจจะแก่กว่าวัยก็ได้นะ
อยากรู้เคยไปตรวจที่งาน CES ก็ได้อายุน้อยกว่าความเป็นจริงก็เฮกันหน้าบูธเลยแต่ที่นี่ตรวจแบบลึกเลยใช่ไหมครับ
เป็นไงฮะ นั่นแหละนั่นแหละ ต้องตรวจลึกต้องตรวจลึกไปตรวจแบบตรวจปั๊บรู้เลยนะไม่ใช่ต้องใช้ผลหลายวันกว่าผลเลือดจะกลับมานะครับ
อา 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 โอ้
เวลาเรามีข้อมูลการแพทย์เยอะเราก็เหมือนรถแข่ง
นี่ เปรียบเทียบได้ดี
รถแข่งโอกาสที่จะพังจากการชำรุดสึกหรอก็น้อย
ใช่
แต่ถ้าชนนะโอกาสเท่ากัน
อาถูกต้อง
ถูกไหมอุบัติเหตุเราไม่รู้บางคนแข็งแรงมากเป็นเรื่องบุญกรรม
อา ครับ
อุบัติเหตุเสียชีวิตก็มี
อืม
แต่เรื่องการเจ็บป่วยตายหรือทุพพลภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ปัจจุบันเนี่ยเรา explore ได้
อืม
เราวิจัยได้
อืม
เราวิเคราะห์ได้และเราก็
จริง
preventive ได้
อาป้องกันได้
นะครับคือป้องกันได้
เยี่ยมเลยแล้ว
นั่นคือวิทยาศาสตร์ว่ามันลึกนะเดี๋ยวนี้มันมีตัวบอกหมดเลย
อืม
เวลาผลมาเป็นเล่มเนี่ยผมรู้ดีรู้จักคุณหนุ่ยมากกว่าคุณหนุ่ยรู้จักตัวเองอีกนะ
อื
ไม่ใช่หมอดูแล้วนะและไม่เดาด้วยนะเพราะข้อมูลเนี่ยเป๊ะหมดนั่นแหละเขาเรียกว่าเวชศาสตร์ป้องกัน
ม อา อา ยอด
wellness สมัยใหม่